สวัสดีครับ มาพบกับ Freestyle Custom อีกแล้วนะจากห่างหายไปนานขอถอดแมสก่อน จากห่างหายไปนานนะครับ ในช่วง covid สิบเก้า เราก็เลยแบบได้หยุดการทำคลิปไปแต่วันนี้เราจะมาทำวิดีโอ present เจ้า SM สี่ร้อย อีกรอบนึง มีคนอยากฟังแบบ เสียงแล้วก็อยากฟังตอนผมขับนะครับ ว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะ ตอนที่เราเปลี่ยนท่อมาแล้ว อี พี ล่าสุดที่เราทำก็จะเป็น เปลี่ยนเป็นท่อทรง chopper สองข้างนะครับ เดี๋ยวมาดู อ่าออกตรงนี้ สองข้างเป็นทรง chopper นะนี่ แล้วเดี๋ยวเรามาฟัง เสียงตอนสตาร์ทนะครับ ว่ารอบมันจะ ให้เสียงออกมาประมาณไหน แล้วก็เดี๋ยวลองขับดู แล้วมาฟังเสียงกัน เดี๋ยวเรามาฟังเสียงก่อน อันนี้เสียงของมันแบบรอบปกติเลยนะ เดี๋ยวลองบิดดูก็ได้ครับ อ่า โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาขับให้ดู แล้วมาฟังเสียง ตอนรถวิ่งว่าเสียงมันจะเป็นแบบไหน โอเค เสียงแล้วก็การขับขี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าแต่งทรงทรงแบบนี้นะครับ ก็คือเป็น handlebar ตรง แล้วก็ เอาบังโคลนหน้าบังโคลนหลังออกใส่ทะเบียนด้านข้างเท่ไปอีกแบบก็จะ ขับขี่ก็จะเป็นประมาณนี้เราก็จะนั่ง อ่ะบางคนถ้าใส่แฮนด์หมอบก็ต้องมาแบบ อย่างนี้ถูกไหม นี่นะ แต่คืออันนี้ก็แบบสบายๆนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับรีวิวเสียงท่อแล้วก็การขับขี่เจ้า Stallion SM สี่ร้อย ใน อี พี นี้นะฮะสำหรับ อี พี หน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามารอลุ้นรอติดตามดู เพราะว่าตอนนี้สั่งของมาอยู่ นะครับแอบบอกไปสั่งของมาอยู่ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ